โลเทสพอดีปากบ่บัดนี้ โอละนอ แล้ววันนี้ว่าพุทธรัตนไตยังธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง ละจังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ละทั้งคุณศีลคุณทานให้ซอยดลบันดาลให้ซอยปกซอยบัง ให้ซอยกังซอยคุ้มให้ซอยกุมซอยเหลี่ยม ในคืน นี้ โอลานอ นอ พระคุณเอ๋ย เอาล่ะมันเป็นธรรมดาคือว่าละเนาะแนวหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวของไปถึงฝ่ายคุณครูณบัดนี้จังได้ว่าเทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคนำนางน้อยเมขลาพระอินทราเทิงฟ้าดาวดึงเมืองมิงจังสันละขอให้ลิงลำขาชัยลาผู้สิลำขอนั้นละขอนั้นละขอวันทาอีกซ้ำพอละแม่มารดาผู้เลี้ยงตัวผมมาตั้งแต่เนาในทองขอประคองมือนอบไปคุณตาคุณปู่ของมือนอบไปคุณตาคุณปู่อีกนั่นละอีกกับผู้ผู้รู้ผู้สอนข้าแต่เงาอีกนั่นละอีกนั่นละอีกกับอาจารย์เจ้าผู้ประสาทคำก่อนอาจารย์สอนศิลปินแก่ตัวของข้าขอวันทามือน้อมปกคุ้มกุมกระหม่อมคุณพระพุทธขอให้มาละแวดล้อมกันเป้าปอบผีผีละเนทีทีวีแดนดานจักรวาลพูดผีมันทั้งปวงอย่าสุวนมาไกลผีจากไรผีให้ผีตายโหงตายหาผีนั่นละผีอยู่ป่าอยู่บ้านอย่ามาใกล้หลีกไกลคุณพระธรรมขอให้ได้ใจส่องเห็นของสมองไหลแม่นใบเพไปแล้วเร็วปานมาว่าไปใส่ยาให้ของของประทำแปดหมื่นจังสละลำเบิดคืนสอดแจงจะมีหม่องปองคาคุณนันลาคุณนันลาคุณประสงค์ทางนาเมิดมูอรหันสาลีบุตรผู้สำคัญผู้ปนมีญาณกามีปัญญาเหลือหล่นไปเกินคนพื้นแผ่นแดนนั่นละแดนมนุษย์โลกนี้บ่มีแล้วเปรียบปานโมคคัลลาแม่นองค์ทานมิลิตเดชเดชามีเตโช
จ้าจ้า
แม่นหอเหินมุดดินดำพื้นบางเวลาหอขึ้นบนสวรรค์สันสีมีนั่นละมีฤทธิเดชกาเกินแต่กว่าคนบางที่ตุ่นลงหมออเวจีหมอใหญ่ไฟนั่นละไฟน้ำหอนไม่หิวหักมวนมุนทลายน้ำหอนกายเย็นจ้อยกินลอยได้สะดวกจังสละบ่มีหลวงอ่อนเร็วหายได้สัวข้าวสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเลยบ่หนาวบ่หอนนอนสบายหายสวงคุณนั่นละคุณสาวกทั้งปวงอ่อละหันหาลอยมาสู้ข้ายาสุไลขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อขอเชิญเทพทรไทยสันมูจาตูมพระภูมิเทวาอยู่ป่าดงพงไม่เชิญคุณไฟคุณน้ำไปคุณอารมณ์คุณแดดขอนั่นละขอให้มาแวดรอบไปย้ำข้าโอลำเมื่อเนียนนั้นเมื่อเนียนนั้นหาถึกเขาตักจำไปถามนำยามีคาทาปนายามีเตเทกิตาเร็วเห็นแจ้ง เห็นแจ้งให้มันแข็งขึ้นหน้าดึกมายามีอ่อนให้นั่นละให้คนฟังได้ย้อนไปลงห้องจมน้ำสาธุเด้อสาธุเด้อพ่อมหายุกรรมนั้นแม่สุวรรณยุกรรมนี่ให้มาส่งพรทิพย์แม่สุวรรณอยู่ทางไกลเขตน้องบวงผุนให้มาหนุนมาขับไปนำมาสู่อยู่ทรงมาหนุนคำไปนำมาสู่อยู่ทรงให้ซื้อเสียงลั่นโป่งพระปานฟ้าหาฝน ว่าไปใส่ให้คนแตกจนจนนี่ออกท่าว่าแขนแขนนั่นละแขนกับลำนำกันให้มวนหูดูคองว่าทำนองลำเกี่ยวไปเลี้ยวดูให้สง่าทั้งนั้นละทั้งจังหวะบัดฝอนเวลาหยอดจูงจูงให้นั่นละให้สมความมาดมุ่งไปตั้งทาสีมาเสียงให้นั่นละให้ผมกลับมาลำอย่าตำมาใยใจหน่อยก็ให้ลิงเห็นคอยไปก็น่าคอยนักปราชญ์จังสละผู้ฉลาดของแก้วไปแววสัมตาลำก็ให้ดีเลิศลำแต่หัวคำมาถึงเสียงกองเติง ลำวงอทรงไก่ละเสียงกองเสียงกองนี้ยันอ่องเพลีติโปบอสนะสีเข่าในมาหุ่มแห่ในมาหุ่มแห่แหน เอาอันนี้จำบ่ฟังเด้อไทยทันสมัยแบบใหม่ไปดีคำเอ่ยตั้งแต่ในเมืองไทยหาผู้ใส่สะอาดผู้ไปเกินเจ้าแม่นบ่มีสุดนั่นละสุดนั่นละสารโนทันนี้ไปโลกลมเมืองมนุษย์บริสุทธิ์ไปคือภูมิไปโลผสมกลมเกี่ยงคนทางเมืองภูมิพื้นไปดินไทยทั้งแผ่นนี่ดินนอบ่คือแผ่นแล้วปั่นประพันธ์แต้มแต่งทรงเหลียวนั่นละเหลียวนั่นละเหลียวเบิ่งเหลื่อมมงมงทรงกระเซินบินบนพิษกับคนเมืองเฮาไปเกาไก่เกมเกตูไปเสมาส้นบลูตูนแน่บ่อุ่นเสมาส้นบลูตูนแน่บ่อุ่นบุญพิไลต่อฟ้าจึงมาพ่อพบเห็นพี่ชายลำพี่ชายลำบ่ได้เว้าเล่นเล่นเจ้างามเด่นเกินกระดาษกิริยาชันทัดไปหลบประสงค์คนโกปาติถูนางน้องนวลเล้าหากิ้วกองดื้อนางน้องนวลเล้าหากิ้วกองสมกับคำอาตาย่อไปเขาเว้าเล่าลือคนนั่นลาคนนั่นลาคนเขาซาอืออือลือกะสอนดอนดินพี่ได้ยินเสียงจ่าไว้สามานานแล้วหลายปีแล้วใส่กระจอนนอนเปียวนี่เด่นนอเที่ยวสกัดลัดตอนกระจอนละดันเที่ยวหา เมื่อเนลาเมื่อเนลาสาลานบุญทอฟ้าจึงมาจอบกลางสนามพบสาวงามในวังไปดังอาคำฝันพ่อหมอกับล้างไรบ่ขั้นบันดักประหลาดต่างตอนนั้นละตอนไปเดินตามทางมันสักอุปหลงปอไปลายเรื่องกระต่างตาฟังสาเด้อฟังเด้อนั่งนาดลาพี่สิเล่าคำหลังจังสละตั้งแต่เนาขี้หังไปทางอามาถึงหันวันเจ้างานไปจางวางสตังมาคานี่เด่นนอวันนั้นลุกขึ้นมาใจพิสุสาสื่นไปยืนยิ้มอยู่เกยยิ้มแล้วก็เปยยิ้มแล้วก็เปยหัวละเฮยใจหวานมโนบานคือบัวถือระหว่างในน้ำตามตำราเพิ่นเบาไปอายซื่นหันสาจังสละในอุราใส่บานมวนมโนยินแมงพอแต่เสียงใส่เหลื่อมสุริยาแจงสวงเบาต่อพี่และดองในวันนี้ก็สร้างเป็นพี่ชายลำพี่ชายลำคิดจะเปรียบอยากเต้นเกินว่ามวนเอาลายไปตัวของชายไปโยกใหญ่ใครเบาเจ้าสิรวยวันนี้ไปกวางดีสมสู่นี่เด่นนอสุขสีมาแลนอยู่ในวันนี้แน่ดื้อพี่แสลำพี่แสลำก็เลยหยุดเตือนเลยไปจ่อปะต้องมองหาพี่แสลำก็เลยหยุดเตือนเลย หัวฮือหัวละให้ใจบานมาโนบานคือบัวถึกระหว่างในน้ำตามตำราเพิ่นเว้าไปไอ้ซื่นหันสาในนั้นละในโอราใส่บ้านมอนมาโนยินแมงพอแต่เสียงใส่เหลี่ยมสุริยาแจงสวงเบาต่อพี่และน้องในวันนี้ก็สร้างเป็นพี่ใช้ลำพี่ใช้ลำฝันว่าได้ไปเล่นในพระราชวังหลวงไปชมปวงสาวไปจอจีจาตานบ่อทันเนินนานซานางพญาออกมาถือออกนั่นละออกจนพี่ได้เกิดไปยืนสื่อมือมองออกนั่นละออกนั่นละออกจนพี่ได้ห่วงสะดวงอาตื่นตามฟ้าลุกขึ้นมายังมองไปส่องหาจนตาจองเนาในห้องสถานะทองบอนเที่ยวเนาในห้องสถานะทองบอนเที่ยวประเดี๋ยวหูเมื่อขึ้นก็จำได้ว่าฝันพี่ชัยลำพี่ชัยลำนั้นก็คิดโศกกันอกกะสั้นขวัญหายจังสละคิดเสียดายคำฝันนางคานิ่งจนแจงคือถึงเพียงสีล่างนางพญาอำลำเสวยผูดเข่านำให้ง่ายแล้วก็เล่าเตรียมตกแต่งตั้งตกแต่งตั้งอาผ้าใส่ในกระเป๋าเอาก็จุกมาเทียมไปแต่งใจละเดินใหญ่ไพ่เอากระเป๋าผ้าไปลาเดินเอินสั่งนี่เด่นนอฝูงหมู่ญาติพี่น้องไปคนเอินส่งเสียงไปแล้วเตียงไปแล้วเตียงให้เฝ้าตาวดึงหำลำเสียไปหมอลำให้ลากคอมาพร้อมเพียงตอมใจเศร้าได้ยินนาคำเปิ้นสั่งตอมใจเศร้าได้ยินนาคำเปิ้นสั่งน้ำตาพังเจ้าเจ้าไปเลยง่ายยังเดินขึ้นโคกเยินขึ้นโคกเยินไปลงอาเตินเดินดินพี่ได้ยินเสียงกาไปสั่งอาลังนำกลบ่ทันดูนะสาไปเสียงกาห้องเอวในตอนนี้สิเดพอหน่วยแก้วละวันนี้แน่ดื้อพี่ใช่ลำก็เลยหยุดเธอเลยเธอเลยจอบซองมองหาป่าที่ทูนอกาสร้างมาจากป่านนี้พี่จึงลีลาดันไปสันอาจรเดินผ่านนี่เด่นนอพอแต่ถึงเขตบ้านตะวันอากอยคำแรงคิดแองแมงคิดแองแมงแยงใจใจประสงค์ตรงไปเฮือนศรัทธาที่บ่อนาคนนมเต่าว่าแล้วตนขึ้นไปเถินเฮือนเนานัง นี่เด่นนอพวกสตาเตรียมตั้งไปเตรียมตอนก่อนสุราพี่ชายลำพี่ชายลำก็เลยถามบ่ทราบว่าได้คู่คนใดไผนั่นละไผสิมาลำนำไปคู่กันในวันนี้เพิ่นว่ามีแล้วดีไปสาวงามไปคนสาในตอนนี้สิได้พอพบหน้าไปสาวคู่กันลำจังสันลาจังสันลาซื้อเสียงดังอีกซ้ำไปโรประสงค์ทรงสวยซื้ออันนาซื้อว่าสาวนางลำไม่นำรวยละเด้อเท่าเพียงหัวจีเห่าปันตุสิได้ผ่านดื้อคำเอ่ยรับประทานเรียบร้อยจึงยำแป้งจางกายโยกแล้วย้ายโยกแล้วย้ายขึ้นสู่เวทีไม่เห็นจีจอมกำไปดังอาคำคนหย่องปีคนท้องมัวเก่าไอ้เอามัวตัวสะบุญท้องมัวเก่าไอ้เมามัวตัวสะบินพอมาเห็นแต่ละหน่อยยะก่อยเว้ากาวจาโทสาเด้อแม่นน้องลายาว่าพี่จองห้องแต่พี่คล้องมาโดนแต่พี่วนมาเกี่ยวเที่ยวมาพ่อไอ้ขอน้ำยาฝ่าวาเที่ยวมาพ่อขอน้ำยาฝ่าวาบุญพี่หลายทอฟ้าจึงมาพ่อผมเห็นบุญพี่หลายทอฟ้าจึงมาพ่อผมเห็น เอาละยกแหลกแหกหมานขึ้นมาแล้วจังสี่ก็ต้องมีการไหวอ้อย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าสิทธิ์ใดบังอาจประมาทคู่สิทธิ์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้พานาวาเพราะฉะนั้นผู้ข้าหมอลำสุธีน้อยนี่บ่ได้บังอาจประมาทคู่ยังลำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์อยู่เสมอเพิ่นว่าเจียมพี่เฒ่าเจียมเจ้ายืนยาฟะเบือนโตเป็นคนผู้น้อยยามสิสุขสิต่อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทูลมันจังแม่นธรรมดาดอกพ่อใหญ่ลูกเต่าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกสิลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุนะก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยหรือหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายดอกอีพอไปใส่ก็บ่อึดตั้งแต่หมู่ยาสุเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดของให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำพ่อเพิ่นว่าก่อนำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้ เถิดทูลว่าไอจังแม่นดี ละคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นหูจากนี้ทุกอย่างบ่เคยเสียดอกแม่เอ้ยผู้ข้าบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทูลบูชา ไว้ ละบอกคือคนบางคนเพิ่นสอนได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยง ล่ำจนมีชื่อเสียงจักไผสอนตั้งแต่เขาไอ้คำเว้านั่นอยู่ดาวตวนตัวผมหมอลำสุที่บ่เคยเว้าก้าวร้าวดูถูกให้เสียหายดอกแม่เอ้ยละจังมาสาธุเด้อคุณของอาจารย์หมอลำสุที่ให้แนมน้ำซองทางเห็นแจ้งให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟ แจ้งสว่าง และให้คุณพ่อนำทางให้คุณแม่นำทางเป็นแสงไฟน้อส่องแจ้ง ย ขันลำได้ แม่ละมวนดี ขันลำได้ แม่ละมวนดี สะเทอ เอ้ยโอ้ ย นั่น ละนะ เอาบัดนี้เสือซาบ่ได้มันเสียเวลายาวขึ้นบัดยา เอาฮอนเนี่ยเหลียวไปทางทิศปุ่นกำไปบุรพาเห็นนั่นเดือแต่เมโคไหลล้นลงตำตองน้องเน้นเต้นตนเต้นคำอุ้มเสียงเต้นเต้นไปตู่ลานฟันผาฟ้ากำแลบังเลียมขอสแมนแสงเตาเวน มันดำมืดมัวมีแจ้งยามแรงแล้วลาลงพงอวยยามแรงแล้วลาลงพงอวยลาแล้วเด้อคนสวยสาวผมมวยเด้อละแม่นยอดโซ่เริ่มหันผู้ลำเลยเอกสับไปละละลวงเดินไปไว้เร็วลัดดวนไปว่ามีสาขาตำต้องฟันเสือตามป่าบอนสนละสิเก่าเคือไม่ไหลขาวณบัดนี้ขึ้นไปขู่สารโนเฮกว้างลอยแปดพันเห็นทั้งนกเต็นเดละแม่นอีแล้วเซลตามลำไม่มีหมูไฟเดละแม่นเงี้ยวขันสูงกันเป็นไรมีย่างไงสารโนดวดาไหลขันไก่ลำเจ็บจับจะละแจจอดจงเจ็ดมีนั่นเดือหมูงูเป่าปิดไปนั่งจองเขาปองละผู้จองจำจีจูจีเขาจอผู้จอจอดจะละจังจีหมูจีฝูงมากไม่ละไม่ละมวงมันหมกฝูงมากไม่ละไม่ละมวงมันหมกแมวมันมักหมกหมูมามาไม่ในเพก็ละมีกวางเป็นหมูแน่เพก็ละมีกวางเป็นหมูมีนั่นหน้าหอดหมูพองเม็นเห็นอมพอมลิงลิงข้างแต่นาลิงข้างหางยาวนั่นแม่นหมู ลิงจังนังนำไปไม่อัศจรรย์เสียงห้องดังมาวีวอนอยู่นั่นหน้าในดอนโคกขันพันเป่าเต้าเพียงได้ยินเสียงสลาโนนกยังจอจะเลี้ยงในดอนพะกะนอนในดอนประสงค์เสียงมันห้องนกเขากวางกูกันกูเหียกูเสียงนั่นหน้ามันกันกูกูกูเขาใส่กันเสียงลุนจูสลาโนลันจันจักจันมันจันนะบักแชลำเดอละแม่นเล็กกระดาฟังเสียงจักจัน จักจัน จักจัน จักจันยามายันยันห้องดังกองทั่วไผยับเข้าไปสลาโนไก่กะไหลเห็นหมูนั่งมีผีสั่งยับป่าดงพงไม่จะว่าในไผก็ละมีกว้างเป็นหมูว่านั่นนาว่าแล้วใหญ่ไก่ปะบลอตามพระลามใจเขาป่าเล่าไหลสันอดสาดันเดละแม่นไปนาสมแนวไม่ตกเข้าไปสลาโนเขตกว้างดงกว้างป่ากว้างดงนั่นนามันเป็นป่ากว้างหัวบ่ลวงเดินถึงมองนั่นเดอละไปดูเทิงเทิงเมิดมุงเหม็นมุงซับละบะโซนแสนยุ่งมุงกันกันไกลไกลไปหอมอบอบไปลมมาเข่าใส่ดังดอกซ้ำมังแม่นแห่งหายไก่ป่าน้ำดอนดอกขจรบานขาวดังดาวเดิงฟ้าปุกป่าสอยเปลี่ยนย้อยเลี้ยงบุงจังว่าเทียบตีนสาไปกลางห้องอยู่ดอยไปข้างห้องอยู่ดอย
ปวดเหี่ยว ปวดเหี่ยว